เอานี่กันนี้
แต่เบิ่งได้มันสิเฮ็ดจังได มันคุ้ม
กายยมหัวเลยได้
ขี้น้อง เบิ่งได้มันสิเฮ็ดจังได
เอา
อ่ะพี่พีทพี่พีทพี่พีทอย่าผลักน้องนะน้องจะล้มนะน้องหนีแล้วน่ะ เออนอนดีกว่าไปไปจุ๊บไปน้องนอนแล้ว
จุ๊บเลย
เร็วเร็วเร็ว
เร็ว มันสิหนุนหมอน เอาคือเป็นจ้างเนี่ยพุ่นพุ่นพุ่น จุ๊บเขาทำไม จุ๊บเขาแม่เขานั่งลงเลยนะ ไม่สนใจแล้ว บายบาย บายบายยังกินอยู่นะบายบายมาแล้วมาแล้ว
เอาบัดนี้เอา เอาบัดนี้มันสิเฮ็ดจังไดบัดนี้
คักมือเนาะ
ส่วน เอาปั้มกันละบัดนี้ เอายกที่หนึ่งเอาฝ่ายแดงฝ่ายแดง เอาเอามวยปั้มเอาเอา เอาเอา เอา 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 พีทไปขี่น้องได้ยังไง เออเออ
ว่าไงเว้ย เก่งเว้ย เขาเรียนกันเลย
อ่ะเล็กๆตามกันตามกัน เดี๋ยวนี่หมดไปสิเคาะหัวปอกๆซะละ